สวัสดีครับผมมิสเตอร์ไอซี่นะครับผม วันนี้ก็จะมา ปิด channel นะครับ ปิด channel มิสเตอร์ไอซี่นะครับ ปิดไปสักประมาณ ครึ่งเดือนนะครับ หรือสิบห้าวันนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ยุ่งมากนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับทุกคน ขอบคุณมากจริงๆ ก็ ขอบคุณจริงๆนะครับผม อย่าลืมเข้ามาดูที่ช่องมิสเตอร์ไอซี่กันนะครับผม ก็ ขอ ลา channel มิสเตอร์ไอซี่ไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วมากลับมาเจอกันใหม่นะครับ อีก ประมาณสิบห้าวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ